สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ มา อันดับแรกก็หาเครื่องปั่นไฟก่อน ฆาตกรน่าจะเป็นด็อกเตอร์นะ ปั่นไฟก่อนแล้วกันทุกคน ไม่รู้ว่าฆาตกรไล่เพื่อนอยู่หรือเปล่า เรียบร้อยแล้วเหลือ4เครื่อง ฆาตกรกำลังไล่เพื่อนอยู่นะ เราต้องรีบปั่นไฟ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยฟักทอง ไม่เห็นได้อะไรเลย สวยเหลือ3เครื่องแล้ว เฮ้ยมันอยู่แถวนี้ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ยมันตามเพื่อนอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเห็น เฮ้ยมันเห็นผม เฮ้ยจะปั่นไฟสักหน่อยไม่ได้แล้ว เฮ้ยมันมา เราต้องวนนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูมันดุด้วย เฮ้ยไม่โดน เราฉีกได้ปะ อุ้ยไม่ได้เลย ไม่เป็นไรนะ พับเซฟก่อน เฮ้ยมันตามมา บอกให้เพื่อนปั่นไฟก่อนนะ เรามีสปินอยู่นะเราฉีกได้อยู่นะ เฮ้ยแถวนี้ไม่มีไม้เลย เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยมันดักมันดัก กลับมาที่เดิมนะ โดนมา เฮ้ย ฉีกยาวเลย เฮ้ย สวยสวยสวย อุ้ยตามมา เออ เออ เฮ้ย เอออุ้ย เกือบโดนตีแล้ว ฉีกเลย อุ้ยมันตามไม่หยุดเลยทุกคน เฮ้ยแต่ไม้นี้เหมือนจะวนยากนะตรงนี้น่าจะชัวร์กว่านะ เออ เฮ้ย อุ้ยเกือบโดน ได้อยู่ เฮ้ยมันดักมันดัก เออ อุ้ย ไม่โดน พับเซฟเลย จังหวะนี้ฉีกเลย ยังโชคดีอยู่นะเพื่อมาส่องไฟฉายให้ เฮ้ย ตามมาไหมเนี่ย อ๋อโอเคมันไล่เพื่อนแล้ว ขาแมงมุมขยับอยู่ เดี๋ยวผมหามุมปั๊มยาก่อนนะ สวยเฮ้ย อุ้ยมันมา ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วยต้องวนลมแล้วล่ะ ผมวนลมเลย เออ เฮ้ย ตามไหม สวย อุ้ยมันอยู่ตรงนี้เหรอ อุ้ยมันมาอีกแล้ว เรามีสปินอยู่ ฉีกครับ เฮ้ยทำไมมันเร็วอ่ะ อุ้ย เรากะจังหวะพลาดไป ฉีกเลยครับผม อุ้ย ใกล้เข้ามาแล้ว ทันไหมอ่ะ เอื้อ สวย โอเคเพื่อนขอบคุณมาก อุ้ยมันมีโนวันนะทุกคน ต้องหาโทเทมไฟอ่ะ ไม่แน่อาจจะอยู่แถวนี้นะ แถวนี้ไม่มีอ่ะ น่าจะอยู่อีกที่นึงอ่ะ อ๋อตรงนี้ก็แก่ไปแล้วด้วย ผมต้องเปิดประตูรอแล้วล่ะ เฮ้ยเพื่อนรอดไหม เฮ้ย โอเคได้อยู่ รอดครับผม
มา ลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูนะกลางแมปนะThe Nurse The Nurse วิ่งไปหามันเลยนะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยไม่โดน มันน่าจะตามผมนะ เราต้องพยายามหาอะไรบังไว้นะ เขาจะบินยากนะ เฮ้ย อุ้ยไม่โดนนะ เฮ้ย ตามมาไม่หยุดเลย นี่มันกำแล้ว อุ้ยเกือบโดน โอเคเสียไปหนึ่งเครื่องแล้วนะ ถือว่าโอเค มันกำแล้ว สวนกลับเลย เฮ้ย เฮ้ยมันกำค้างเลย เฮ้ยมันเลย นะ เฮ้ยเฮ้ย โดนแล้ว สวยแล้ว เอ๊ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค สวยเพื่อนขอบคุณมาก เราต้องหนีก่อนนะทุกคน เราจะไล่เพื่อนอยู่ ขอปั๊มยาก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ปั๊มยาต่อเลย โอเคสวย ปั่นไฟต่อเลยเพื่อน มันจะตามเพื่อนอยู่ มาเพื่อนตามมาตามมา โอเค สวย เหลือสองแล้ว อุ้ยติดวิ่งช้าเลย มาปั่นไฟต่ออุ้ยเพื่อนเจ็บเหรอ เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนก่อนนะ มาเพื่อน ปั๊มยาให้ เดี๋ยวเรียบร้อยมาปั่นไฟกัน สวยมา เหลือเครื่องเดียวแล้ว อันนี้ได้วิ่งเร็วนะครับ โอเค ต้องช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยมันแขวนไม่หยุดเลย มันจะตามผมนะ ฉีกเลย ไม่โดนไม่โดนมาตามมาดิ เฮ้ยมันไม่ตามแล้วมันไปหาใครอ่ะ อุ้ยเพื่อน เหมือนมันจะตามซ้ำเพื่อนนะ เพื่อนใกล้ตายแล้ว เฮ้ย โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วเราต้องรีบช่วยเพื่อนนะ ไปเพื่อนหนี เฮ้ย โอเคเพื่อนเพื่อน มาปั๊มยาปั๊มยา สวยเพื่อนเรารอดอยู่ เหลือเครื่องเดียวแล้ว เหมือนเพื่อนอีกคนจะตายแล้วด้วย เพื่อนอยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่ใช่แถวนี้เหรอ อุ้ยอยู่นู่นเลย อุ้ยสวยแล้ว โหมันอุ้มเลยอ่ะ มันจะช่วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเราต้องบล็อกนะ โอ้ได้แค่นี้อ่ะ โอ้ยช่วยเต็มที่แล้ว มันเลยมันเลย อุ้ย เดี๋ยวนั้นมีโนวัน อุ้ยเพื่อนก็ตายอีกคนนึงแล้วอ่ะ ผมต้องหาจังหวะนะ ถ้ามันแขวนตรงนี้มันน่าจะไปเช็คอีกประตูนึงนะ ไปก่อน ไปแล้ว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  ต้องรีบเปิดประตู เราต้องรีบกัน มา มันจะชัวร์แล้วล่ะทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ